ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะก็ได้เดินทางมาที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เพื่อเป็นประธานเปิดงานนมัสการพระธาตุพนมประจำปี 2567 ที่เฮาได้เว้าบรรยากาศไปช่วงต้นข่าวรายการนั่นเองนะคะก็ถือว่างานนมัสการค่ะเป็นงานนมัสการองค์พระธาตุพนมก็เป็นประเพณีที่สร้างการรับรู้ในวงกว้างเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามีการเกิดการนำทุนทางวัฒนธรรมนี่มาพัฒนาต่อยอดสร้างคุณค่าและกับมูลค่าอย่างสร้างสรรค์เพื่อที่เชื่อมโยงการท่องเที่ยวในพื้นที่อื่นของจังหวัดนครพนมสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับประชาชนชาวจังหวัดนครพนมค่ะ
โดยนายกรัฐมนตรีครับได้กล่าวช่วงหนึ่งของการเปิดงานนะครับนายกบอกว่าจังหวัดนครพนมนี่ครับเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มีศักยภาพในการพัฒนาหลายด้านครับทั้งด้านการเกษตรด้านการค้าการลงทุนตลอดจนด้านการท่องเที่ยวที่ถือเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวอารยธรรมลุ่มน้ำโขงตลอดจนความหลากหลายทางวัฒนธรรมก็ถือได้ว่าเป็นข้อได้เปรียบในการพัฒนาจังหวัดให้ก้าวสู่การเป็นเมืองนายูประตูเศรษฐกิจสู่อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงบ้านเมืองปลอดภัยเหมาะกับการมาพักผ่อนท่องเที่ยวครับ
ค่ะและในตอนนี้นะคะทางพระธาตุพนมเองก็ยังมีการผลักดันให้สามารถขึ้นเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมคะและกระทั่งรัฐบาลค่ะยังมีนโยบายในเรื่องของการขับเคลื่อนการยกระดับเมืองและกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นค่ะอย่างยั่งยืนโดยจังหวัดนครพนมเองก็ได้ถือคัดเลือกให้เป็น1ใน10เมือง1ใน10จังหวัดนำร่องค่ะเพื่อให้เกิดการเร่งรัดการพัฒนาจังหวัดในภูมิภาคต่างๆและก็เพิ่มศักยภาพในการยกระดับเมืองและกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างยั่งยืนโดยมีการส่งเสริมเอกลักษณ์อัตลักษณ์วัฒนธรรมที่ดีงามของพื้นที่เพื่อให้สามารถเชื่อมโยงในโครงการ One Family One Soft Power นั่นเองนะคะ
ซึ่งการจัดงานนมัสการองค์พระธาตุพนมเทือนี้นะครับแสดงเห็นแล้วนะครับว่าจังหวัดนครพนมนี่มีความพร้อมในการเป็นต้นแบบขับเคลื่อนเมืองร่องสู่เมืองหลักเป็นเมืองที่นามาเที่ยวมาสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดและก็เชื่อมโยงเกิดการท่องเที่ยวรูปแบบต่างๆที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาภายในจังหวัดนครพนมเพิ่มขึ้นเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่และก็การเติบโตสร้างเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนนั่นเองที่สำคัญคือการยกระดับการเป็นเมืองรองสู่เมืองหลักบ่เป็นเมืองหลักอย่างเดียวเมืองหลักในรูปแบบของเมืองพักผ่อน
ค่ะ ค่ะ
แห่งการพักผ่อนนั่นเองนะครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับงานนมัสการองค์พระธาตุพนมก็ถือว่าเป็นประเพณีแห่งความศรัทธาที่โดดเด่นและก็เป็นเอกลักษณ์ที่เฮ็ดให้จังหวัดนครพนมพร้อมก้าวสู่เมืองรองสู่จากเมืองรองสู่เมืองหลักอย่างที่คุณปิยพงษ์ได้บอกไปว่าหันนะคะและก็การจัดงานนมัสการองค์พระธาตุพนมเด้อค่ะ ประชาสัมพันธ์พี่น้องจักหน่อย
ครับ
กะสิเริ่มตั้งแต่วันที่17ก็คือเมื่อวานไปจนถึงวันที่25กุมภาพันธ์เก่ามือเก่าคืนกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยากมาสักการะบูชาองค์พระธาตุพนมกับมาได้ช่วงนี้ค่ะคือคักหลายค่ะบรรยากาศช่วงนี้นะคะที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ